สวัสดีครับนะ เอฟ ซี ทั้งหลายครับวันนี้ไม่ได้มาขายของนะ นะครับวันนี้จะมาพูดให้ฟังนะครับกับเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าสำหรับรถ สี่ ที นะครับก็ สำคัญที่สุดคือน้ำมันเครื่องนะครับคือน้ำมันเครื่องสำคัญคือหัวใจหลักอีกสำคัญหนึ่งนะครับกับน้ำมันเครื่องที่ดีและเกรดดีนะฮะแต่พูดถึงน้ำมันเครื่องเกรดไหนๆไหนๆมันก็ใช้ได้กันหมดแหละแต่ขึ้นอยู่กับความทนทานประสิทธิภาพที่ดีนะครับเครื่องเราคงทนเครื่องเงียบเครื่องไหลลื่นตลอดมันก็ขึ้นอยู่กับเกรดน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้นะฮะเป็นของ Enduro นะครับ Enduro นะครับก็แบรนด์แบรนด์นี้นะครับของ อินโดนีเซียนะครับแต่อินโดนีเซียเราไม่ต้องพูดถึงเราพูดถึงถึงดูถึงคุณภาพเขาดีกว่านะครับก็ เฮียใช้มาสัก พักแล้วล่ะนะสักระยะแล้วครับว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะฮะแต่บางทีมันหอมมาจนหน้าเวียนหัวว่ะนะ แต่ก็คือใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกมันดีนะครับแล้วก็มันเครื่องมันเงียบขึ้นไหลลื่นขึ้นนะฮะก็เลยเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับไม่ได้มาขายนะนะครับไปหาซื้อกันเอาเองนะฮะใน Lazada Shopee ก็มีนะครับไม่ได้มาขายแต่อันนี้ ที่เอามาให้ดูเนี่ยเฮียเป็นคนซื้อมาเองนะครับก็ซื้อมาจาก Lazada Shopee เหมือนกันนะฮะซื้อมาเหมือนกันนะครับแต่ซื้อมาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเอามาเติมรถลูกค้าต่างๆรถเราเองบ้างรถอะไรบ้างใช้นะครับเพราะว่ามันเกรด racing นะครับตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆตัวนี้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ Enduro นะครับ Enduro สี่ ที Racing ก็แนวซิ่งหน่อยนะครับตัวนี้นะฮะให้ระยะการถ่ายประมาณ สี่พัน โลนะครับ สี่พัน โลสำหรับรถ standard นะแต่ถ้ารถซิ่งหน่อยรถทิปหน่อยรถอะไรหน่อยเฮียให้ประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย ครับ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าในเกรดเนี่ยมันเกรด racing นะครับแต่ถ้าเราซิ่งหน่อยแล้วก็เรายดลดอายุกิโลลงมาหน่อยนะฮะเหลือประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย แต่จริงๆแล้วหรือทุกหกเดือนก็ได้นะครับทุกหกเดือนก็ได้หกเดือนปุ๊บกูถ่ายเลยวิ่งเท่าไหร่กูไม่สนนะครับหกเดือนถ่ายเลยเกรดสังเคราะห์นะครับไม่ใช่กึ่งสังเคราะห์นะเกรดสังเคราะห์นะครับเกรดสังเคราะห์เดี๋ยวจะให้ดูสีนะครับมันเป็นยังไงนะฮะส่วนตัว ตัวนี้ตัวนี้โซ่นะครับโซ่ตัวนี้สายพานนี่เห็นไหมเราดูง่ายๆเลยโซ่กับสายพานเป็นรูปรถเห็นปะ แล้วทีเนี้ยมัน ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะ นะครับ เมติก G นะครับ เห็นไหมครับ รุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้มันเป็นสำหรับรถ ออโต้นะครับหรือรถสายพานนะครับรถสายพานเนี่ยมันใช้ได้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะกี่ซีซีก็แล้วแต่แต่เห็นเอ่อดูในที่เขาการันตีดูในเอ่อที่เขา อ่าในคู่มือเขานะเขาบอกถึงเอ่อถึงไปเติมถึง X-Max N-Max เอ่อรถรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ Forza อะไรอย่างเงี้ย T-Max อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับเห็นเห็นเห็นที่เขาเอ่อในในที่เขาเขียนไว้นะครับในการันตีของเขาไว้นะฮะที่ดูนะครับ ก็เติมได้ถึงรถใหญ่เลยเพราะว่ามันเกรดออกแนว อ่ากึ่งไอเกรดสังเคราะห์เลยนะครับมันเป็นเกรดสังเคราะห์ไม่ใช่กึ่งสังเคราะห์นะครับส่วนน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ก็เกรดสังเคราะห์เหมือนกันนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีศัพท์ของมันว่ะนะแต่เฮียไม่ค่อยรู้หรอกศัพท์ของมันที่ เอ โอ ผ่านมากรรมวิธีนี้วิธีนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเฮียไม่ค่อยได้รู้เรื่องหรอกนะฮะแต่รู้เรื่องว่าเฮ้ยมันเกรดสังเคราะห์แล้วมันใช้ดีนะครับตัวนี้มันเกรด racing เหมือนกันนะครับเกรด racing เหมือนกันใช้ในสนามแข่งใช้ในอะไรเลยนะ อ่านนะอ่านแล้วที่ดูในรีวิวหรือดูในช่อง YouTube ของเขาอะครับของ Enduro เลยถ้าใครอยากรู้ลึกมากกว่านี้ลองไปดูนะครับแต่เฮียไม่ได้มีขายเฮียไม่ได้แนะนำให้เองไปซื้อแต่แค่มาบอกกล่าวว่าเออเฮ้ยมันใช้ดีในราคาร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับพูดตรงๆเลยอ่ะเฮียที่เฮียใช้อยู่และเฮียขายให้ลูกค้าอยู่ใส่ให้ลูกค้าอยู่ใช้มาสักพักหนึ่งละ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นะร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ไม่เกินสองร้อยนะครับ แล้วก็ เป็นเกรดสังเคราะห์นะครับใช้ดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจะอ่านให้ฟังว่าเฮ้ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะใช้กับน้ำมันเคาะเอ่อแท้กลุ่มสามพันมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสถียรของน้ำมันสูงเมื่อโดนความร้อนมากๆจะทำให้ไม่ใสเกินไปซึ่งจะเป็นฟิล์มชุดป้องกันเกียร์และในเครื่องยนต์ป้องกันคลัตช์ลื่นได้อย่างดีเยี่ยมส่งผลอัตราต่อช่วงเปลี่ยนเกียร์ได้ดีขึ้นนะครับการกระจายคราบเขม่าได้รวมตัวกันชะล้างสิ่งสกปรกต่างๆรวมถึงเกิดการ เกิดกรดน้ำมันเชื้อเพลิงลดการเสียดสีของน้ำมันเอ่อลดการเสียดสีในเครื่องยนต์ต่างๆไม่ว่าจะบิดได้แช่คันเร่งนะครับหรือเครื่องยนต์ร้อนก็ตามถ่ายเทความร้อนในเครื่องยนต์ ไม่ให้ร้อนจนเกินไปช่วยยืดอายุการใช้งานน้ำมันเครื่องได้ปกป้องเครื่องยนต์จากสนิมเกิดการก่อสึกหรอนะครับให้ความรู้สึกขับขี่ได้นุ่มนวล ยิ่งขึ้นประมาณนี้นะที่เฮียอ่านของเขานะครับก็โอเคนะก็ดีเลยนะครับก็เกรดของเขาแบบเป็นแหล่งน้ำมันโรงกลั่น เอส เค ดูไบเลยนะครับแล้วก็ นะฮะใช้ได้เครื่องยนต์ทั้งสี่จังหวะสองจังหวะแต่สองจังหวะยังไม่ค่อยแนะนำนะครับก็เอาสี่จังหวะก่อนเนาะนะฮะใช้ได้รถกับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับใช้ได้ทั้งระบบหัวฉีดทั้งคาร์บูเรเตอร์นะครับน้ำมันมีกลิ่นหอมนะครับน้ำมัน มีกลิ่นหอมนะครับน้ำมันเป็นสีน้ำเงินนะน้ำมันเป็นสีน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียลองแกะให้ดูเลยดีกว่า ว่า มันสีน้ำเงินไหมนะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะฮะว่าตัวนี้เป็นสีอะไรนะครับแต่ก็ รู้สึกแบบว่าอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะเห็นไหม เป็นสีน้ำเงินแต่รู้สึกอะที่เฮียแตะนะไม่รู้อะมันลื่น มันลื่นมันนุ่มอันนี้อันนี้ไม่รู้หรอกอันนี้ลองแตะพอดีมือไปโดน มันลื่นมันนุ่มกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไปนะน้ำมันเครื่องทั่วไปนะฮะก็เป็นเกรดสีฟ้าแต่มันก็หอม แต่ดมไปดมมามากแม่งก็เวียนหัว นะ นะลองดูนะครับว่าว่าบางทีเกรดรถเราอ่ะเราต้องใช้ให้มันดีหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปใช้ที่มันแบบว่าเกรดแย่หน่อยหนึ่งอย่างห้องเครื่อง อ่าสูบตรงสูบติดหรือห้องเครื่องที่เกิดมีคราบเขม่าเคยเห็นไหมคราบเขม่าคราบแดงๆอ่ะเออเนื่องจากเกรดน้ำมันเครื่องก็อาจจะต่ำหน่อยแล้วก็อายุการใช้งานก็ไม่ค่อยได้ถ่ายใช่ป่ะเออแต่อันเนี้ยจะลดจะลดนะครับจะลดการสึกหรอการไหม้ในห้องเครื่องนะครับอันนี้สีอะไรอันนี้ก็ออกสี เขียวเหมือนกันนะครับเขียวเหรอเดี๋ยวดูสิ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันอ๋อ อันนี้น้ำเงินนะครับ พูดง่ายๆน้ำเงินกับเขียวนะน้ำเงินกับเขียว นะครับเพราะว่า ถ้าเรามองแบบโดยโดยโดยไม่ไม่แยกกันนะที่เฮียเติมอยู่บ่อยๆเฮียก็แยกไม่ออกนะนะฮะเพราะว่ามันน่าจะตามเกรดตามฉลากเขานะครับฉลากเขียวอันนี้เขียวนะครับ ฉลากน้ำเงินอันนี้น้ำเงินนะ ลองดูนะครับกับตัวเกรดสังเคราะห์นะฮะเพราะว่าเราจะเลือกใช้น้ำมันเครื่องดีๆสำหรับเครื่องยนต์เราอ่ะ เลือกไปเถอะครับไม่ต้องไปเสียดายหรือถ้าใครมีทุน มีหนาจะเอาแบรนด์อื่นยี่ห้อนี้ก็ไม่ว่าไม่ได้ตามใจนะครับแต่อันนี้มันสำหรับคนงบเบาบางนะครับแล้วเป็นเกรดสังเคราะห์นะครับรู้สึกใช้ดีนะครับในราคาร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับรถโซ่นะฮะกับพวกรถสายพานนะครับลองดูนะครับใน Lazada Shopee ก็มี ไม่ต้องมาถามเฮียนะเฮียไม่ได้ขายนะครับเฮียเอาไว้ใส่รถลูกค้าทั่วไปนะฮะแล้วก็รถซิ่งรถอะไรนะฮะอย่างที่บอกนะครับประมาณหกเดือนหรือประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับสำหรับรถใช้งานหนักแต่ถ้ารถใช้งานไม่หนักก็ สี่พัน ก็พอนะโอเคประมาณนี้เนาะก็ มาบอกมาเก่ามาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะกับตัวน้ำมันเครื่อง Enduro นะครับแบรนด์ประเทศไหนผลิตเราไม่ต้องไปสนใจนะครับถึงเราฟังแบบว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูอาจจะไม่ค่อยติดแบรนด์มากแต่เราเน้นคุณภาพก่อนนะลองดูนะครับเห็นว่าใช้ดีนะครับสำหรับหมอรถซิ่งนะครับแล้วก็ อย่างที่บอก สี่ที นะครับมันหัวใจหลักคือน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องขาดน้ำมันเครื่องแห้งน้ำมันเครื่องไม่ดีคุณภาพเครื่องพังหมดทุกอย่างควันลงควันไหลเกียร์ไม่ลื่นเครื่องดัง นะครับแล้วก็เออจะบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเฮ้ยถ้าเองไปซื้อผิดล่ะไปซื้อจริงๆแล้วอ่ะถ้าเอา โซ่โซ่ไปใส่สายพานใส่ได้ไหมใส่ได้นะใส่ได้แต่ถ้าจะเองจะเอารถสายพาน มาใส่ในรถโซ่คลัตช์ลื่นทันทีนะไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่แต่ยี่ห้อนี้ก็ยิ่งโคตรลื่นนะครับถ้าเอารถของรถสายพานไปใส่รถโซ่นะมันลื่นเพราะว่าหนึ่งอย่างเขาไม่ได้มีเกรดกึ่งสังเคราะห์ที่จะช่วยจับให้คลัตช์ กระโดดดีนะครับเพราะว่าในเกรดของตัวของสายพานเนี่ยมันไม่มีนะเข้าใจนะถ้าใส่ผิดคลัตช์ลื่นถ้าเองบอกว่าเฮียผมผมคลัตช์ลื่นคลัตช์ลื่นบ่อยๆเองไปดูด้วยนะว่าเองเติมน้ำมันเครื่องผิดหรือเปล่าน้ำมันเครื่องผิดอย่างสมมุติว่า เอ็ม บี เห็นไหม เอ็ม บี มันจะเป็นสายพาน เห็นป่ะ เอ็ม เอ สอง เคยสอนไปแล้วหน้านี้เมื่อปีที่แล้วจะเป็นรถโซ่ เฮียรถผมคลัตช์ลื่นรถผมเอายังไงก็คลัตช์ลื่นผมเปลี่ยนมาทำไม่อยู่เพราะว่าอะไรเองต้องไปดูด้วยว่าเองเติมน้ำมันผิดหรือเปล่าบางร้านบางทีเฮียน้ำมันเครื่องกระป๋องหนึ่งมันก็สักแต่หยิบให้ บางทีมันก็ไม่รู้บางทีเขาก็หยิบผิดเราต้องดูนะว่าเราเติมผิดหรือเปล่านะครับกับเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับลองสังเกตดูนะครับว่าคลัตช์ลื่นบ่อยๆพวกเองเติมผิดหรือเปล่านะโอเคประมาณนี้นะครับ Enduro นะครับน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์นะครับลองดูลองใช้ดูนะครับใน Lazada Shopee ลองทักเข้าไปดูนะครับในราคาร้อยกว่าบาทราคาที่แตะต้องได้ใช้ดีแน่นอนครับผม